สวัสดีครับผม Itthipon Jeerapan นะครับ ผมก็เป็นศิษย์เก่าจากเคมีมอเรานี้นะครับ แล้วก็ หลังจากจบปริญญาตรีจากที่นี่ก็ไปเรียนต่อนะครับใน สาขา Nano Engineering วิศวกรรมนาโนนะครับเกี่ยวกับการประยุกต์ใช้วัสดุนาโน ดังนั้นงานโฟกัสการวิจัยของผมก็จะเรียกว่า Electrochemistry for All คือการใช้ไฟฟ้าเคมีเพื่อการประยุกต์ ก็ตอบโจทย์แก้ปัญหาต่างๆในชีวิตประจำวัน ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ โดย ไฟฟ้าเคมีที่ใช้ จะมีอยู่ด้วยกัน 2 ส่วนก็คือเซนเซอร์ เป็นตัวตรวจวัดนะครับทางเคมีหรือทางชีวเคมีก็ดี และอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นด้านพลังงาน อุปกรณ์พลังงานกักเก็บพลังงาน แล้วก็เปลี่ยนรูปพลังงานที่เราเรียกว่า biofuel cells แล้วก็ super capacitor ตัวเก็บประจุยิ่งยวดนะครับ แล้วก็ จากนั้นเราก็จะต้องใช้ ความรู้ด้านวัสดุประยุกต์นะครับซึ่งเกี่ยวข้องกับเคมีเรานี่แหละนะครับ ประยุกต์ใช้เพื่อที่จะสร้างอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์หรือ energy device ก็ตามนะครับ เพื่อการประยุกต์ใช้ในด้านต่างๆ เช่น biomedical ชีว การแพทย์นะครับ ทำให้เป็นอุปกรณ์ขนาดเล็กนะครับอาจจะที่เรานึกออกใช่ไหมสวมใส่เป็นลักษณะของ ที่แปะอยู่บนพื้นผิวของเราเป็น นาฬิกาหรืออะไรที่เราเรียกว่า wearable อุปกรณ์ที่สวมใส่ได้ ingestible อุปกรณ์ที่กินเข้าไปได้นะครับ หรือ implantable device คือฝังปลูกถ่ายเข้าไปในร่างกายนะครับ เพื่อใช้ประโยชน์ในด้านชีวการแพทย์ หรือว่า เราก็ต้องมีความรู้ด้าน การส่งถ่ายตัวยาลงไปบนผิวหนัง โดยใช้ไฟฟ้าเคมีที่จะกระตุ้นให้ตัวยาลงไปอยู่บนผิวหนัง เพื่อจะกระตุ้น เหงื่ออะไรออกมานะครับ ซึ่งเหงื่อนั้นก็จะเป็นสารชีวโมเลกุลอย่างหนึ่งใช่ไหมเป็น biofluid เป็นของเหลวที่ออกมาจากร่างกาย เพื่อที่จะให้เราตรวจสอบอย่างเช่นกลูโคสอะไร เดี๋ยวเราจะพูดกันโดยย่อสักหน่อยนะครับ นอกจากนี้พวกเซ็นเซอร์เหล่านี้นะครับ ก็จะนำประโยชน์ ไปใช้ในการวิเคราะห์ ครับในด้านเภสัชยังไง เช่นว่าเราต้องการรู้ว่ายานั้นมีปริมาณเท่าไหร่ ยาจริงยาปลอมนะครับ หรือการควบคุมคุณภาพของสิ่งแวดล้อมนะครับ หรืออาหารที่เรากินกันเราอยากจะรู้ว่ามีสารพิษปนเปื้อน หรือปริมาณสารอาหารมากน้อยเพียงใด ก็จะใช้องค์ความรู้ทางเคมีไฟฟ้า เพื่อจะทำให้สร้างอุปกรณ์ที่มีขนาดเล็ก แล้วก็ใช้งานได้ง่าย คอนเซ็ปต์ก็คือว่าให้ทุกคนสามารถใช้ได้ก็คือ for all นี้ก็หมายถึงว่าทุก เคมีไฟฟ้าสำหรับทุกๆคนด้วยนะครับเช่นว่า ตัวนี้ก็จะเป็นแผ่นปิดที่ติดลงไปที่ แขนของเราได้นะครับ หรือว่าทำเป็นลักษณะของถุงเท้านะครับ ถุงเท้าเราใส่ได้แล้วก็ ใช้ความรู้เคมีไฟฟ้าแล้วก็ชีวเคมีเบื้องต้น เราจะดึงอิเล็กตรอนมันอย่างไรใช่ไหมเคมีไฟฟ้าก็เกี่ยวกับอิเล็กตรอนนะครับเอาไปใช้ในการ วิเคราะห์หาสารที่อยู่ในน้ำลายโดยตรงหรือเราออกกำลังกายแล้วเราก็มีเหงื่อออกมานั้นในเหงื่อเราจะมีอะไรบ้างนะครับ หรือทำ ลักษณะของเป็นวัสดุที่กักเก็บตัวยาที่จะปล่อยไปยังผิวหนังอย่างนี้ครับหรือว่าอุปกรณ์ด้านพลังงานนะครับ โดยเราก็ต้องการหาผู้ช่วยวิจัยนะครับเนี่ยอย่างเรานี่แหละนะครับ ซึ่งก็จะมีค่าตอบแทนให้บางส่วนนะครับ 1,000 ถึง 2,400 บาทต่อเดือน ถ้าใครสนใจโดยจะต้องมีคุณสมบัติ ซึ่งเราก็มีคุณสมบัตินี้อยู่แล้วก็คือเป็นนักศึกษาเคมีใช่ไหมครับ สามารถใช้โปรแกรม Microsoft Office พื้นฐาน อย่างเช่น Microsoft Word Microsoft Excel PowerPoint ในการนำเสนอได้ดี แล้วก็จะต้องใช้อีเมลในการ communicate ในการติดต่อสื่อสาร แล้วก็โปรแกรมตัวหนึ่งก็คือ Microsoft Teams เนี่ยซึ่งเราก็จะได้เรียนรู้กันและบางคนก็คงเคยใช้กันมาบ้างแล้ว และที่จะได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษสำหรับคุณสมบัตินะครับ ก็คือมีความรู้ความสามารถด้านกราฟิก ด้านศิลปะเนาะใช้ Photoshop หรืออุปกรณ์ โปรแกรมที่เขียนภาพ 2 มิติ 3 มิติอย่างเงี้ย จะได้การพิจารณาพิเศษ แต่ถ้าไม่ทราบเลยก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเรามีพื้นฐานด้านศิลปะอยู่แล้วเราจะสามารถเรียนรู้ได้เป็นโอกาสที่ดีของเราที่จะได้เรียนรู้ในการออกแบบทางวิศวกรรมศาสตร์ด้วยนะครับ ซึ่ง ในยุคสมัยนี้ใช่ไหม 3D Printing เราจะเห็นทั่วไปเลยเป็น ยุคใหม่ของโลกนะครับ ที่เป็นทักษะที่เป็นพื้นฐานที่ นักศึกษาควรจะมีความรู้นะครับคุณสมบัติอย่างเช่น มีวินัย มีความรับผิดชอบ ขยัน กระตือรือร้น สนใจ พร้อมเรียนรู้สิ่งใหม่นะครับ และสำคัญก็คือควรจะมีทักษะในการสื่อสาร มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะครับ เพราะว่าเราจะเปิดโอกาสให้แก่นักศึกษาต่อไปด้วยว่าเผื่อจะสามารถ support ทุนการศึกษาเพื่อเรียนต่อระดับปริญญาโทหรือเอกสนับสนุนการนำเสนองาน การทำวิจัย ซึ่งถ้ามีความสามารถ หรือมีทุน support เราก็สามารถติดต่อช่วยส่งไปทำงานกับนักวิจัยนานาชาติได้นะครับ แล้วก็มีโอกาสตีพิมพ์ทางวิชาการในวารสารระดับนานาชาตินะครับ นอกจากนี้ กลุ่มวิจัยของเราก็ยังร่วมทำงานกับบริษัทเอกชนอีกด้วยก็จะทำให้เราได้มี contact กับบริษัทนะครับ ในกรณีที่สำหรับคนที่อยากจะ ไปเรียนต่อหรืออาจจะไปทำงานก็ดี ก็จะมี contact กับ นักวิจัยอื่นๆ แล้วก็หน่วยงานอื่นๆ จะเป็นโอกาสที่ดีนะครับ ถือว่า ทีนี้เดี๋ยวการพิจารณาแล้วก็สถานที่ทำงาน เดี๋ยวเราก็พูดกันต่อนะครับ คือโดยทั่วๆไปเราก็ทำงานที่ตึกเคมีตึกฟิสิกส์เราเนี่ยแหละครับ ในคณะวิทยาศาสตร์ก็เป็นอีเมลของผมนะครับ เดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างงานให้ดูอีกสักหน่อยนะครับ นี่ก็จะเป็นความร่วมมืออย่างที่บอกคือเราจะต้องมีความสามารถในการที่จะ มีความรับผิดชอบ เพราะว่าเราต้องรับผิดชอบในการทำงานความร่วมมือกับ องค์กรทั้งภายในและก็ภายนอก แล้วก็บริษัทเอกชนด้วย เช่นที่เราทำอยู่ก็กลุ่มบริษัทศรีตรังแอโกรอินดัสทรีแล้วก็ศรีตรังโกลฟที่ทำพวกถุงมืออะไรพวกนี้ครับ กลุ่มบริษัทเดียวกัน แล้วก็เราทำกับนักวิจัยต่างประเทศชาติต่างๆ มากมาย ซึ่งอย่างที่บอกว่าถ้าเรามีโอกาสหรือเรามีทุนอยู่แล้วเนี่ยยิ่งง่ายเลย หรือว่า ในบางโอกาสก็จะมีรางวัลแล้วก็ทุนที่ ผมพร้อมที่จะสนับสนุนให้เราได้มีโอกาสไปทำวิจัยหรือนำเสนองานอย่างนี้ครับ ตัวอย่างนะครับว่าเราทำอะไรบ้างให้เรานึกง่ายๆ อย่างเช่นว่าตัวกลูโคสเซนเซอร์ถ้าเราไปตามร้านขายยาก็จะเห็นเจ้าเครื่องนี้ใช่ไหมครับเป็นลักษณะเครื่องอย่างนี้แหละที่ใช้หลักการไฟฟ้าเคมีเช่นเดียวกันนะครับ ใช้เหมือนกันเลย ลักษณะเดียวกันก็คือว่าเป็นเซนเซอร์ตัวนี้แหละครับที่เราจะทำทั้งระบบ แล้วก็นำสาร biofluid สารของเหลวจากร่างกายเอามาตรวจ แต่ที่เราสนใจนั้น จะไม่ใช่เป็น เลือดนะครับ เราต้องการเรียกว่า non invasive ก็คือไม่มีการลุกล้ำไม่มีการเจาะไม่มีการเจ็บนะครับ ก็ ไปดูที่อะไรแทนพวกเหงื่อพวกน้ำลาย ปัสสาวะอะไรพวกนี้นะครับ เราก็ต้องใช้ความรู้ด้าน material ซึ่งเราสามารถเอาประยุกต์องค์ความรู้ทางเคมีว่าทำไมเราจะดีไซน์ material ได้อย่างไร ที่จะทำให้เป็นอิเล็กโทรดขั้วไฟฟ้าที่สามารถวิเคราะห์หาปริมาณกลูโคสน้ำตาลกลูโคสได้ในเหงื่อแล้วก็สามารถแปะลงไปที่ผิวหนังใช่ไหมผิวหนังเรามีการยืดหยุ่น เพราะฉะนั้นเราก็ต้องให้มันยืดหยุ่นตามผิวหนังเราด้วยนะครับ อย่างนี้ ตัวอย่างถัดไปเช่นแอลกอฮอล์เซนเซอร์เหมือนกันใช่ไหมเราเคยเห็นเขาทำไงเขาเป่า แอลกอฮอล์แต่ที่เราทำนี่เป็นตัวอย่างก็คือ ทำขั้วไฟฟ้านี่ก็จะต้องใช้ความรู้ด้านวิศวกรรมศาสตร์หน่อยในการดีไซน์ตัวนี้เราจะได้เรียนรู้กันร่วมกันนะครับ แล้วก็ทำเป็นขั้วไฟฟ้าที่สามารถที่จะปล่อยตัวยาเข้าไปในผิวหนัง แล้วก็ทำให้แอลกอฮอล์ในใต้ผิวหนังเนี่ย ขึ้นมาเป็นลักษณะของเหงื่อคล้ายๆเหงื่อนะครับปริมาตรเล็กน้อยซึ่งปริมาตรเล็กน้อยนี้ก็เพียงพอที่จะสามารถวิเคราะห์หาปริมาณแอลกอฮอล์ที่ดื่มเข้าไปได้โดยตรงนะครับเป็นสัญญาณออกมานี่เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับ ตัวอย่าง ตัวอย่างถัดไปก็เช่น lactate sensor เวลาเราวิ่งใช่ไหมเวลาเราวิ่งออกกำลังกายเห็นไหมมันเกิดอาการเป็นตะคริวเนี่ยมันเกิดการสะสมของกรดตัวหนึ่งเรียกว่า lactic acid ซึ่งเราทำลักษณะของวัสดุที่ประยุกต์ใช้แล้วก็สร้างเป็นขั้วไฟฟ้านะครับบนถุงเท้าสามารถทำให้เราสวมใส่ได้แล้วก็สามารถยืดหยุ่นได้เพราะว่าในชีวิตประจำวันเราจะต้องมีการเคลื่อนไหวขั้วไฟฟ้าโดยปกติถ้าเราเคยเรียนมันจะเป็นลักษณะของแข็งเนาะมันจะไม่ค่อยสะดวกทีนี้เราใช้วัสดุแล้วก็เคมีของเราเนี่ยมาสร้างใช้เทคนิคต่างๆเช่น screen printing นะครับ นี่ครับปริ้นลงไปในวัสดุที่เราต้องการอย่างนี้นะครับใน วัสดุอย่างนี้นะครับ ทีนี้เราสวมใส่เข้าไปมันทำหน้าที่อะไรมันทำหน้าที่เอาเหงื่อเราเนี่ยครับในเหงื่อเราก็จะมีสารชีวโมเลกุลเราก็จะดึงอิเล็กตรอนมาจากมันโดยการใช้ความรู้ไฟฟ้าเคมีแล้วก็ชีวเคมีเบื้องต้นนะครับดึง เหงื่อแปลงให้เป็นกระแสไฟฟ้าและเอากระแสไฟฟ้านั้นไป power ไปส่งสัญญาณ wireless เข้ากับมือถือให้เรารู้ได้ว่าอ๋อเรามี ความเข้มข้นของ lactic acid เยอะหรือยังเนี่ยจะช่วยให้เกี่ยวกับอุตสาหกรรมด้านการสร้างเซ็นเซอร์หรือว่าด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพอย่างเงี้ยเอาไปใช้ประโยชน์ได้ต่อไปนะครับนี่เป็นตัวอย่างครับ อย่างนี้นะครับโอเค ทีนี้ ถัด ไปเดี๋ยวยกตัวอย่างอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น เซนเซอร์ สมมติเราจะวัดในน้ำลายใช่ไหมเราก็จะทำในรูปของลักษณะเป็นเมาส์กัด แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับเราสามารถที่จะวัดสาร biomarker ได้โดยตรงนะครับเนี่ยแหละก็จะเป็นขั้วไฟฟ้าเคมีเราจะเรียนรู้กันว่าเราจะทำอย่างไรให้มันตอบโจทย์ตรงนั้นได้ที่จะวัดสารต่างๆออกมาแล้วก็เป็นเซนเซอร์ที่จะสามารถวัดได้โดยง่ายและโดยตรงคือเราต้องการที่จะให้คนทั่วๆไปเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเข้าถึงได้ไม่ใช่เป็นอุปกรณ์ที่มันยุ่งยากและซับซ้อนนะครับ เราก็จะใช้องค์ความรู้ต่างๆประกอบด้วยกันทำให้เกิดเป็นอุปกรณ์ที่ง่ายต่อการใช้งานครับ ทีนี้หน้าที่ความรับผิดชอบดังนั้นแล้ว เราคนที่จะมาทำก็จะต้องทำงานในห้องปฏิบัติการในแลบนั่นแหละก็เช่นการทดสอบทางไฟฟ้าเคมีเตรียมอุปกรณ์เซ็นเซอร์และอิเล็กทรอนิกส์นะครับเตรียมสารละลายต่างๆ C1 V1 C2 V2 สังเคราะห์วัสดุตรงนี้เราสามารถสอนงานได้เพียงแค่ให้เราพร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะครับไม่ต้องกลัวว่าเราไม่มีความรู้มาก่อนเราไม่เก่งอะไรอย่าไปคิดอย่างนั้นถ้าเรากล้าที่จะเรียนรู้นะครับ ก็คงจะเหมาะกับเรานะครับแล้วก็หากเรามีความสามารถในการติดต่อสื่อสารและประสานงานกับบุคคลอื่นหรือหน่วยงานอื่นเช่นการสั่งซื้อสารเคมีติดต่อศูนย์เครื่องมือวิทยาศาสตร์หรือการทำงานเอกสารการกรอกบัญชีอย่างเงี้ยหรืองานอื่นที่ได้รับมอบหมายก็พร้อมที่จะ สัมภาษณ์นะครับมาคุยกันได้คุยแลกเปลี่ยนความรู้กันถึงแม้ว่าเรายังไม่เข้าใจหรืออยากจะมาสนใจหรือจะสมัครก็ตามอาจจะ ออก CV หรือการสคริปต์ประวัติย่ออะไรของเรามาด้วยเนาะครับหรือส่งติดต่อทางอีเมลได้ตลอดเวลาเลยนะครับทางอีเมลตรงนี้นะครับ หรือคนใดที่ยังอยากจะดูวิดีโอเพิ่มนะครับยังมีมากกว่านี้นี้เป็นตัวอย่างในวิดีโอก็สามารถที่จะสแกนเข้าไปดูได้นะครับหรือติดต่อทางอีเมลได้โดยตรงหรือผมอยู่ที่ห้อง CH101 เคมีครับขอบคุณมากเลยครับถ้ามีอะไรก็ คุยกันได้เสมอนะครับอยากให้คุยกันแต่เนิ่นๆเนาะเพื่อจะได้วางแผนแล้วก็จะได้เลือกสิ่งที่ใช่กับเราเลือกสิ่งที่เป็นประโยชน์แล้วก็เป็นโอกาสกับเราให้มากที่สุดนะครับให้เราตอบโจทย์ว่าเฮ้ยเราอยากจะทำอะไรเราอยากจะทำอะไรเราอยากจะทำพวกอุปกรณ์ เหล่านี้ที่จะสวมใส่ลงไปในร่างกายเพื่อที่จะวัดสารพิษ หรือว่าอะไรในสิ่งแวดล้อมหรือในอาหารเราอย่างนี้ถ้าเราสนใจทำอะไรสิ่งที่แปลกใหม่ลักษณะออกทางนวัตกรรมหน่อยในการประยุกต์ใช้ เคมีพื้นฐานเนี่ยเอาไปใช้ประโยชน์ให้มันเห็นผลคนจับต้องได้นี่เป็นลักษณะถ้าใครสนใจแบบนี้ ติดต่อกันมานะครับขอบคุณมากเลยครับ Itthipon Jeerapan ครับ
<laughs>